สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภ ในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสาม นะคะ ชาวราศีพฤษภ การแบ่งจะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่างคำอธิบายใต้คลิปนะคะ ผู้ที่มีลัคนาตรงกับชาวราศีพฤษภก็เข้าชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะ สำหรับผู้ที่แบ่งราศีตามศาสตร์ไทยนะคะ ก็ลองเข้ามาดูกันได้นะคะว่าพลังงานของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรา ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะคะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะ ก็จะดึงดูดคนรักดีๆ สิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ ให้เข้ามาในชีวิตคุณนะ ทีนี้เรามาดูกันว่าพลังงานภาพรวมของชาวราศีพฤษภ หรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับพฤษภนะคะ เรามาดูกันว่าพลังงานภาพรวมเป็นยังไงบ้างนะ พลังงานของชาวราศีพฤษภนะคะ มีสัญญาณของหนึ่งดาบนะคะ แปดเหรียญ แล้วก็เป็นสัญญาณของหกดาบ เหมือนคุณมีความตั้งใจมุ่งมั่นจริงจังนะคะ ในเรื่องราวของชีวิตแล้วนะ ตั้งใจในเรื่องของการทำงานทำเงินน่ะ อยากร่ำรวยแล้ว อยากลงทุนธุรกิจ อยากที่จะลงหลักปักฐานอะไรที่ชัดเจนในเรื่องของความมั่นคงนะ ฐานะความมั่นคงนะ พลังงานมาเด่นมากนะคะ มีสัญญาณของหกดาบคือตัวคุณเองเนี่ย ตอนนี้สถานการณ์ชีวิตเริ่มพลิกเปลี่ยนพลิกผ่าน ส่งผ่านไปยังทิศทางที่ดีขึ้นนะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ย เหมือนคุณ มีเป้าหมายที่อยากเดินทางนะ ชาวราศีพฤษภบางคนมีเกณฑ์การเดินทางนะคะ ไปต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ หรือว่าข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะ เพื่อที่จะไปหาใครคนหนึ่งก็ได้นะคะ มีสัญญาณว่าเขาคนนั้นอาจจะมาหาคุณก็มีความเป็นไปได้ หรือคุณทั้งคู่เดินทางเพื่อปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิตไปด้วยกันก็ได้นะคะ สัญญาณคือความมุ่งมั่นตั้งใจแปดเหรียญ ความตั้งใจขยันในหน้าที่การงานหรือแม้กระทั่งเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เมื่อคุณมีความตั้งใจที่จะดูแลความสัมพันธ์ให้มีความสม่ำเสมออะไรแบบนี้นะ ก็จะทำให้สถานการณ์ทุกอย่างนะคะ ก้าวข้ามไปในทิศทางที่ดีงามได้นะ ผู้อ่านเห็นสัญญาณว่าสิ่งที่คุณตั้งใจมุ่งมั่นเพื่อสร้างความมั่นคงนี้เนี่ย ก็เพื่อที่จะสร้างครอบครัวที่อบอุ่น สี่ไม้เท้าขึ้นมาสวยมาก เป็นสัญญาณของการแต่งงาน อาจจะคิดเรื่องของการแต่งงาน คิดถึงเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะ เป็นชีวิตคู่ชีวิตรัก ใช้เวลาด้วยกันนะ ใช้เวลาหวานด้วยกันอะไรแบบนี้ก็ได้นะ สิ่งที่คุณตั้งใจทั้งหลายก็เพื่อการที่คุณได้ครองรักกันนั่นเองนะ แล้วหัวใจเนี่ยเป็นราชินีถือดาบ คุณก้าวไปข้างหน้า คุณรู้แล้วล่ะ คุณจะไม่ยอมแพ้ในเรื่องของความรักแน่นอนนะคะ ในเรื่องของชีวิตก็เช่นเดียวกัน สัญญาณราชินีถือดาบนี่คือบุกไปข้างหน้า ด้วยหัวใจที่แบบฮึกเหิมมากๆ ไม่ยอมแพ้แน่ๆนะคะ แล้วสัญญาณเนี่ยผู้อ่านเชื่อว่าสิ่งที่ชาวราศีพฤษภตั้งใจเนี่ยคุณจะมีทิศทางที่ชัดเจนนะ ถ้าเกิดก่อนหน้านี้ทิศทางอะไรที่ยังไม่ชัดเจน คุณจะเกิดการฟันธงแล้วก็ทำให้เรื่องราวต่างๆชัดเจนนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ผู้อ่านเห็นสัญญาณว่าคุณก็แอบส่องแอบมองเขาอยู่ตลอดนะคะ แม้ว่าจะอยู่ห่างกันนะ ชาวราศีพฤษภก็จะมองเขาตลอด หรือว่าติดตาม อาจจะติดตามโลกโซเชียล ตามส่องอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันคือความผูกพันนะ มันคือความห่วงใยนะ ที่คุณมักจะทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ สัญญาณออกมาสวยนะ น่ารักมากเลยนะคะ ทีนี้ผู้อ่านขอดูสัญญาณพลังงานของชาวราศีพฤษภนะ ในช่วงเดือนมิถุนาเป็นยังไงบ้างนะคะ ต้องร้องว้าวจริงๆ The Star ขึ้นมานะคะ สัญญาณ The Star สวยมากเลย คุณจะเป็นที่ Popular นะ สัญญาณคือคนรอบข้างเนี่ย เขาจะชื่นชมคุณนะคะ อะไรที่คุณทำอ่ะ มีแต่คนชอบทั้งนั้นเลยนะ เป็นที่รักนะคะ ปลื้ม ทุกคนโดยรอบจะปลื้มคุณนะ คุณเป็น The Star นั่นเองนะ ดวงดาวสดใสสวยงามนะคะ แล้วสัญญาณนี้ยังเป็นสัญญาณของพันธสัญญาใจ เป็นเรื่องของจิตวิญญาณนะ เป็นพันธสัญญาของหัวใจรัก ความผูกพันที่มั่นรักต่อใครคนหนึ่งนะคะ แล้วตอนนี้สุขสกาวสดใสมากๆเลยนะคะ เป็นพลังสัญญาณของจิตวิญญาณที่เริ่มมีความหวัง เริ่มมีทิศทางอะไรที่สวยงาม สุขสกาวเป็นดวงดาวที่สดใสเลยนะ อ่ะ เก้าไม้เท้านะคะ แล้วก็ โอ้โห สิบดาบ สัญญาณของตัวชาวราศีพฤษภนะ มันเหมือนคุณไปเจอเรื่องราวอะไรมาเลยอ่ะ สิบดาบนะ ปักตัวเองมากมายนะ จนครบสิบดาบแล้วไม่มีมากกว่านั้นแล้วนะคะ คุณมีสัญญาณการเกิดใหม่นะ การเกิดใหม่นี้จะทำให้คุณมีชีวิตที่สุขใสสุขสกาวนะ อย่างที่บอก สัญญาณสิบดาบคือคุณหลุดพ้นจากวิบากแล้ว คุณได้ชดใช้วิบากในสิ่งที่โชคชะตาได้กำหนดไว้แล้วนะคะ ตอนนี้คุณมีสัญญาณการเกิดใหม่ แล้วคุณก็เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้นะ เป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ในเรื่องความรักคุณก็มีหัวใจรักที่มั่นคงยืนยงมากๆนะคะ รักยืนยงนะ ผู้อ่านชอบเรียกคำนี้นะ ทำทุกอย่างเพื่อรัก สู้เพื่อรักด้วย แล้วหัวใจคุณราชินีถือดาบที่จะไม่ยอมแพ้ คุณมีเป้าหมายอะไรที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ พลังเนี่ยเป็นพลังของแรงฮึดอะ แรงฮึด ความไม่ย่อท้อ ความลุยนะคะ ผู้อ่านขอดูสัญญาณคู่ของคุณนะ สัญญาณคู่ของชาวราศีพฤษภนะคะ มาดูกันว่าเขามี เขาเป็นยังไงบ้าง เขามีอะไรบ้าง สัญญาณของเขา โอ้โห The Devil นะคะ หรือ The Nature คนคนนี้มีแรงดึงดูดต่อคุณมากๆ คุณจะถูกเขาดึงดูดเข้าไปใกล้คุณนะคะ เขาจะเซ็กซี่ดูดีนะ ในสายตาของคุณนะ คนคนนี้จะมี เคมิสทรี ดีงามมากๆ เป็นสัญญาณของหนึ่งไม้เท้าและหนึ่งดาบ โอ้โห หนึ่งดาบทั้งคุณและเขาเลยนะคะ เหมือนตอนนี้คุณทั้งคู่ ถ้ามีการเจรจาพูดคุยตกลงกันเนี่ย จะเกิดการเริ่มต้นใหม่ มีสัญญาณการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตเขาคนนี้ ตัวคุณก็เช่นเดียวกัน จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ไม่เหมือนเดิม มันจะไม่ใช่แพทเทิร์นเดิมๆ รูปแบบเดิมๆอีกต่อไป ถ้าเกิดคุณกับเขาเคยเป็นคู่กันมาก่อนนะคะ แล้วก็มีเหตุการณ์สถานการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้ห่างกันไปนะ ตอนนี้จะเกิดการที่คุณเข้ามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ไปด้วยกัน เหมือนเริ่มต้นชีวิตใหม่เลยนะคะ และสัญญาณของหนึ่งไม้เท้าเนี่ยคิดกันถึงเรื่องของการลงหลักปักฐาน การลงทุนธุรกิจ การสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตอย่างนั้นเลยนะคะ ตัวเขาอะมีสัญญาณการเริ่มต้นใหม่เหมือนกับคุณนะคะ พลังสัญญาณเหมือนเป็นความรู้สึกที่ผูกพันต่อกัน เป็นพันธสัญญาต่อกันนะ ชาวราศีพฤษภหัวใจคุณหรือว่าจิตวิญญาณคุณน่ะ เหมือนคุณมีสัญญากับเขาคนนี้นะคะ คุณเคยมีพันธสัญญาอะไรบางอย่างกับคู่ของคุณนะ สัญญาณนี้คือเป็นสัญญาณที่ยังไงก็ตามคุณทั้งคู่ก็จะต้องมาครองคู่กันนะ เขาเคยผ่านสถานการณ์ท้าทายในเรื่องของความรักมาก่อนก่อนหน้านี้นะคะ แล้วตอนนี้หัวใจของเขาพลังงานของเขาเป็นพลังงานบวกมากขึ้น เหมือนชีวิตทุกอย่างดีขึ้น เขาหลุดพ้นจากสถานการณ์อะไรที่มันเคยเป็นเรื่องราว ที่เป็นดราม่าหรือว่าเป็นเรื่องของความท้าทายที่เข้ามาในชีวิตเขาแล้วนะคะ คือเขาเกิดการเริ่มต้นใหม่ ผู้อ่านอยากขอดูสัญญาณของเขาขอเปิดขยายพลังงานคู่ของชาวราศีพฤษภนะคะ ขอเปิดขยายพลังงานคู่ของชาวราศีพฤษภ คู่ของคุณเป็นยังไงบ้าง มาแล้ว โอ้โห สามถ้วย สัญญาณของการ reunion ของคู่ soulmate twin flame เข้ามานะคะ เป็นสัญญาณคู่ที่จะเกิดการกลับคืนมา กลับคืนมาเจอกันอีกครั้งนะคะ มีสัญญาณเหมือนเป็นคู่ twin flame เลยนะ พลังสวยมาก อะไรที่คุณเคยเจอมา ความท้าทายที่คุณเคยเจอมาระหว่างคุณสองคนนะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวของระยะทาง ระยะเวลาก็ได้นะ ตอนนี้เหมือนคุณทั้งคู่จะเกิดการ reunion สามถ้วย ถ้าเป็นคนใหม่เลยเนี่ยนะคะ เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเปิดโอกาสในการออกเดทนะคะ ในการออกเดท ในการแบบเปิดใจมาใช้เวลาด้วยกันอะไรแบบนี้นะ ขออีกใบนะคะ ห้าถ้วย ออกมาบอกว่าเขาคนนี้ยังมีเงาในอดีตที่หลงเหลืออยู่ในเรื่องของความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกของเขายังมีความรู้สึกเศร้าบางอย่างกับเรื่องราวในอดีตนะ แต่ถ้วยความหวังก็คือยังรอคอยเขาอยู่นะคะ เขาคนนี้จะคว้าถ้วยความหวังนั้นและเริ่มต้นใหม่ ขอดูสัญญาณต่อนะคะ ขอดูสัญญาณอีกใบ ราชินีถือเหรียญ เป็นคนที่เป็น The One เลยนะคะ เป็นคนที่ใช่ เขาเป็นคนที่ใช่ของคุณหนึ่งเดียวเท่านั้น เป็นคู่ของคุณนั่นเองนะ ราชินีถือเหรียญเป็นคนที่มีความมั่นคงต่อคู่นะคะ แล้วก็จะส่งเสริมให้คู่ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นดีงามเรื่องของฐานะการงานการเงินนะ เหมือนกับเป็นคู่ที่ส่งเสริมกันเรื่องของความมั่นคงนะคะ แล้วในเรื่องของหัวใจก็โอ้โหเป็นคนที่ใช่สำหรับคู่ของตัวเองเลยนะ สัญญาณดีมาก ขออีกใบ โอ้โห แล้วเขาเป็นที่รักด้วยนะ เขาเป็น The Empress นะคะ ว้าวมากๆ เขาเป็นที่รักของคุณนะ ชาวราศีพฤษภ คุณจะรักเขามากๆด้วย คนคนนี้นะ นอกจากเป็นหนึ่งเดียวของคุณแล้ว เป็นคนเดียวที่คุณรักเลยนะ ว้าวมาก ผู้อ่านขอเปิดขยายสัญญาณเพิ่มนะคะ แล้วคู่ของคุณเนี่ยเขาอยากบอกอะไรกับคุณนะ คู่ของชาวราศีพฤษภอยากบอกอะไรกับราศีพฤษภคะ อยากบอกอะไรกับคุณ มาแล้ว เด็กถือไม้เท้า เขาอยากจะเริ่มต้นพูดคุยเจรจากับคุณ เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง และเป็นการเริ่มต้นที่จะมองจริงจังในเรื่องของการวางรากฐานของชีวิตด้วยกันนะคะ เขาอยากจะจริงจังแบบที่ เหมือนตั้งรกรากถิ่นฐานหรือว่าอยากจะเริ่มต้นทำอะไรที่มันชัดเจนนะคะ ว้าวมาก เขาอยากบอกคุณว่า ครั้งนี้แหละที่เขาอยากจะ ให้ความสัมพันธ์เป็นอะไรที่มั่นคงนะ ขออีกไป สิบไม้เท้า จะมีการสื่อสารทางไกลเป็นจุดเชื่อมโยงนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของ การแชทผ่านโลกออนไลน์อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งคือเขาบอกคุณว่าเขาจะไม่ยอมแพ้ แล้วก็เขาอยากที่จะสร้างความมั่งคั่งมั่นคงกับคุณนะ อาจจะมีกิจการเป็นของครอบครัวของคู่ หรือว่าลงทุนธุรกิจด้วยกัน การวางรากฐานชีวิตด้วยกันนะคะ เขาบอกเลยว่าเขาจะไม่ยอมแพ้แล้วเขาจะสร้างสิ่งนี้ไปด้วยกันกับคุณนะคะ พลังความพลังงานความมั่นคงมาเต็มมากๆ ขออีกไป เจ็ดถ้วย เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ในชีวิตเขา เขาอาจจะเจออะไรหลายอย่าง อาจจะเจอคนที่ใช่และไม่ใช่ เขาอาจจะมีการเลือกอะไรบางอย่าง ที่ผิดพลาดไปบ้างในอดีตนะคะ แต่การเจอคุณเนี่ยเป็นสิ่งที่เขามั่นใจมากๆว่าคุณนี่แหละคือคนที่ใช่ คุณคือ คนที่ใช่ของเขาเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ เหมือนกับเป็นหนึ่งในล้านที่เขาพบเจอเลยว่า คงไม่มีใครที่เหมือนคุณอีกแล้วนะคะ เพราะคุณคือคนที่ใช่ของเขานะ สัญญาณอีกใบนะคะ อยากบอกอะไร โอ้โห หนึ่งเหรียญ จะนำเหรียญมาให้คุณเยอะแยะเลย คนคนนี้น่าจะเป็นสายเปย์นะคะ คือเขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะมองถึง การสร้างครอบครัว การแต่งงานหรือว่าลักษณะของความรักที่มั่นคงอ่ะ เขาคิดเรื่องของการเริ่มต้นใหม่อะไรที่สวยงามมากๆระหว่างคุณและเขานะคะ สิ่งที่เขากังวลใจน่าจะเป็นเรื่องราวของความรู้สึกของคุณนะว่า คุณยังโอเคกับเขาหรือเปล่า คุณอยากสร้างชีวิตไปด้วยกันกับเขาหรือเปล่านะคะ สัญญาณนี้เป็นสัญญาณที่เหมือนกับเขามอบให้คุณเลยอะ เขายื่นให้คุณนะ และให้คุณพิจารณานะคะ มาดูสัญญาณสถานการณ์ของชาวราศีพฤษภนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนาเป็นยังไงบ้าง หกดาบขึ้นมานะคะ แล้วก็เป็นเด็กถือไม้เท้าตรงกันกับเขาเลยนะคะ แล้วก็เป็นเก้าถ้วย เริ่มมีสัญญาณการให้โอกาสเรื่องของความรักเข้ามาแล้วนะคะ ชาวราศีพฤษภ ตัวคุณหรือตัวเขาในความสัมพันธ์ก็ได้ อาจจะมีการเดินทางนะคะ มีการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลเกิดขึ้นของคู่นี้ สัญญาณสอดคล้องกับพลังงานภาพรวมนะคะ ที่บอกก่อนหน้านี้คือจะมีการเดินทางเกิดขึ้น คุณไปหาเขา เขามาหาคุณ หรือคุณทั้งคู่ไปไหนด้วยกันนะคะ แล้วจะเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นพูดคุยเจรจานะ เป็นความรักที่เหมือนกับมีการ setting อะ มีการแบบคุยกัน พัฒนาแบบในเชิงของความมั่นคงของความสัมพันธ์นะ แล้วเป็นอะไรที่น่ารักมากคือจะเริ่มต้นไปด้วยกันนะคะ สัญญาณของเก้าถ้วยขึ้นมาเนี่ย เหมือนเริ่มมองกันในเรื่องของความรัก ผู้อ่านรู้สึกว่าคุณทั้งคู่กำลังรอคอยการสารภาพรักหรือว่าการบอกเล่าถึงความรักแก่กันน่ะ การแสดงออกถึงความรักให้กัน อยากให้คู่ของเรารับรู้อะไรอย่างนี้นะคะ กับอีกแบบหนึ่งคือมีสถานการณ์ที่จะเริ่มมีการบอกรักหรือว่าจะทำยังไงที่จะเปิดเผยความรักให้รับรู้นะ ผู้อ่านขอดูสัญญาณสถานการณ์ในอนาคตหรือว่าพลังของผลลัพธ์นะคะ โอ้โห หกเหรียญขึ้นมาดีมากเลย ราชินีถือถ้วย แล้วก็เป็นอัศวินถือไม้เท้านะคะ สัญญาณหนึ่งถ้วยอยู่นี่นี่เองนะ เมื่อคุณทั้งคู่มีการสารภาพรัก มีการพูดคุยกันเรื่องราวของความรัก จากเก้าถ้วยจะบวกหนึ่งถ้วยจากราชินีถือถ้วยใบนี้นะคะ จะกลายเป็นครอบครัว จะมีการสร้างครอบครัวที่อบอุ่นเต็มไปด้วยความรักเลยนะ สำหรับบางคู่อาจจะมองไปถึงเรื่องของการมีลูกด้วยนะคะ พ่อแม่ลูกนะ มีครอบครัวที่สุขสมบูรณ์พรั่งพร้อมนะคะ ว้าว มาแล้วนะ สัญญาณความรักที่จะเริ่มมีการเปิดใจพูดคุยนะคะ นอกจากเรื่องความมั่นคงด้านฐานะอะไรแบบนี้นะ แล้วก็มีสัญญาณการเดินทางนะคะ เป็นสัญญาณของคู่ที่จะมีการเดินทางไปไปมามานะ ผู้อ่านรู้สึกว่า อาจจะเป็นลักษณะของการเดินทางเพื่อไปทำงานไปเรียนนะคะ หรือว่าไปท่องเที่ยวอย่างนี้ก็ได้นะ เป็นการเดินทางไปไปมามา เป็นความรักที่ต้องมีการสัญจรประมาณนี้นะคะ แล้วสัญญาณหกเหรียญเป็นสัญญาณคู่ที่เท่าเทียมกัน ศีลเสมอกันเท่าเทียมกัน จะพัฒนาชีวิตไปด้วยกันนะคะ เป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยความรัก ความมั่งคั่งและมั่นคงอย่างที่บอกนะ สัญญาณตอนนี้เหมือนพลังงานเริ่มปรับทิศทางไปสู่อะไรที่มันดีขึ้นนะ สำหรับราศีพฤษภทั้งเรื่องของชีวิต ความมั่นคง แล้วก็เรื่องความรักด้วยนะ จะเพิ่มระดับความจริงจังไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเต็มไปด้วยความสุขนะคะ พลังงานบุญจะหนุนนำให้ทุกเรื่องราวที่คุณวางแผนไว้ประสบความสำเร็จนะ สิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณให้ สิ่งที่คุณลงมือปฏิบัติ จะส่งผลต่อชีวิตคุณนะคะ ว้าวมาก แล้วคุณเจอคู่ที่ส่งเสริมกันด้วยนะ ดีงามมากเลยนะคะ ชาวราศีพฤษภ ผู้อ่านอยากจะขอพลังงานจาก Oracles นะคะ Romance Angel อยากบอกอะไรชาวราศีพฤษภบ้างนะ ในช่วงมิถุนายนนะคะ มาแล้ว Stay optimistic about your love life นะคะ ขอให้มีทัศนคติทางบวกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ เหมือนให้เราเปิดใจมองทุกอย่างด้วยความรักความเมตตานะคะ คุยกับคู่ของคุณก็ด้วยความรักนะ ความรักความห่วงใยซึ่งกันและกันนะคะ มองเห็นชีวิตรักอยู่ในทิศทางที่สวยงามนะ จะดึงดูดความสำเร็จเข้ามาแล้วสิ่งที่คุณอธิษฐานนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานไว้ในเรื่องความรักคุณจะได้รับพรนั้นนะ พลังสวยมาก ขออีกใบนะคะ Is it safe for you to love นะ ตอนนี้ขอให้คุณเปิดรับพลังงานบวกในเรื่องความรักที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ คุณปลอดภัยที่จะรัก สิ่งที่คุณตั้งจิตอธิษฐานน่ะ ณ ตอนนี้ตอนที่พลัง พลังความรักเริ่มเข้ามาพุ่งเข้ามาหาคุณเนี่ย อยากให้ชาวราศีพฤษภเปิดรับความรักนะคะ เปิด เปิดรับความสำเร็จนะ มันจะเป็นพลังบวกของความรักนั่นเอง Romantic Feeling นะคะ ความรักนี้จะหวานมากๆ โรแมนติกมากๆด้วยนะ จะเป็นคู่ที่หวานแหววจริงจังนะคะ เป็นช่วงเวลาหวานแหววของคู่ ผู้อ่านรู้สึกว่าพอคุณเปิดใจพูดคุยกันเรื่องของความรักเนี่ย คุณจะรู้สึกปลอดภัยหัวใจคุณน่ะ จะรู้สึกถึงความมั่นคงนะคะ จะหวานมากบอกเลย มาแล้วใบนี้ Let go of control issues นะคะ ไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องเร่งรัด ทุกอย่างจะมาตามจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะคะ เมื่อหัวใจของคุณบอกว่าใช่ เวลานี้แหละใช่เลย เมื่อจังหวะเวลาที่เหมาะสมมาถึงอ่ะ คุณจะรู้สึกถึงความ smooth ราบรื่นอ่ะ จะทำให้คุณได้รู้อ่ะ จะมี sense อะไรบางอย่าง จะมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่ชาวราศีพฤษภรู้แล้วว่านี่แหละคือเวลาที่ใช่นะคะ ผู้อ่านขอเปิด clarify ให้อีกใบนะ ชาวราศีพฤษภขอเปิด clarify นะคะ Express your love คุณก็แสดงความรักของคุณนะคะ แสดงความรู้สึกของคุณออกไปนะคะ อะไรที่จะเกิดขึ้นของคู่นี้เดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นตามจังหวะเวลานั้นเอง เราก็ทำเต็มที่เลยเนาะ คู่นี้พอโอ้โห เปิดใจพูดคุยจะติดกันมากนะคะ จะติดกันมากๆ ขออีกใบ past life relationship เพราะคุณทั้งคู่มีสัญญาณของความรู้สึกที่เป็นคู่บุพเพสันนิวาสนั่นเอง อย่างที่บอกว่ามีพันธสัญญาใจต่อกันมาตั้งแต่อดีตชาติเป็นไปได้เลยนะคะ แต่ชาติปางก่อนคุณเคยเป็นคู่กันมาก่อนนะ ยังไงก็ตามก็จะกลับมาเป็นคู่กันอีกครั้งในชาติภพนี้นะคะ เป็นสัญญาณเหมือนการ reunion อย่างที่บอกนะ เป็นคู่ soulmate twin flame ก็ได้นะ เคยมีจิตวิญญาณดวงเดียวกันมาก่อนนะคะ เหมือนมันเป็นพันธสัญญาของจิตนะ ที่จะกลับมาคู่กัน มารวมตัวเป็นจิตวิญญาณดวงเดียวกันนะคะ ผู้อ่านอยากจะขอพลังงานจากจักระนะคะ อยากแนะนำอะไรชาวราศีพฤษภบ้างนะคะ ขอสี่ใบสัญญาณของชาวราศีพฤษภนะ จักระออกมาว่า คุณจะเกิดการตื่นรู้ enlightenment พลังสวยมาก คุณจะตื่นรู้ในเรื่องราวของชีวิตและความรัก ขอให้คุณมีความสุขสนุกสนานความสบายใจนะคะ ทำให้ตัวเองเป็นคนที่มีความสุขอะนะ ปลดปล่อยอะไรที่เป็นเรื่องราวทุกข์เนี่ย เราก็ปล่อยไป แล้วทำให้ตัวเองเป็นคนที่มีพลังของความสุข ความสนุกสนาน ความร่าเริงนะคะ นั่นคือเสน่ห์ของคุณ ชาวราศีพฤษภ นั่นคือเสน่ห์และพลังงานบวกของคุณที่คุณจะดึงดูดความสำเร็จเข้ามาในชีวิตนะคะ สัญญาณอีกอย่างคือไม่ท้อแท้ไม่สิ้นหวังนะคะ อย่าเพิ่งหมดใจ อย่าเพิ่งท้อแท้ อะไรที่คุณรู้สึกแบบหมดแรงแววอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่เอาแล้วนะ จักระออกมาบอกว่า อย่าเพิ่งหมดใจ ตอนนี้คือสภาวะของการตื่นรู้ ให้เรียนรู้ในสิ่งที่คุณพบเจอ เรียนรู้วิธีการที่ทำให้เราอะสามารถดึงพลังงานบวกในชีวิตเราเข้ามาอยู่เสมอนะคะ Gratitude ก็คือว่าคุณจะเรียนรู้ลึกซึ้งถึง กัลยาณมิตร ถึงความดี ถึงทุกอย่างที่ทำให้คุณได้มีวันนี้ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นเรื่องราวดีๆ คนดีๆ กัลยาณมิตรที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่รอบข้างคุณนะคะ มีคนเยอะแยะมากมายที่เป็นกำลังใจและเป็นพลังให้คุณ ทำให้ชีวิตและบรรยากาศรอบตัวเราเนี่ยดีขึ้น ช่วยเหลือเราในยามที่ทุกข์ยากลำบากนะคะ มีสัญญาณออกมาว่ามีหลายคน gratitude ที่เข้ามาช่วยเหลือเรา ไม่ใช่มีใครเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่ช่วยเรา ทุกอย่างรอบข้างช่วยเหลือเราทั้งสิ้น สัญญาณนี้ขึ้นมามันเหมือนเป็นพลังสัญญาณของการขอบคุณ ทุกอย่างรอบตัวที่ทำให้เราเนี่ยสามารถรอดพ้นทุกสถานการณ์มาจนถึงปัจจุบันได้นะคะ เพราะว่าณตอนนี้พลังสัญญาณคุณเนี่ยสิบดาบคือคุณชดใช้วิบาก หลายๆอย่างในชีวิตของคุณแล้ว และคุณกำลังจะเกิดใหม่นะ พลังบวกสำคัญมากๆเลยชาวราศีพฤษภ บอกเลยว่าเสน่ห์ของคุณอยู่ที่ความน่ารักความสดใส ความซนๆอะไรประมาณนี้นะคะ มันเป็นความรู้สึกเหมือนแบบเฮฮา น่ารักมีมุกอะไรอย่างเงี้ย พลังดีมากเลย ผู้อ่านขอพลังงานความรักจาก Whisper of Love นะคะ อยากบอกอะไรชาวราศีพฤษภบ้างนะคะ ขอสามใบ ใบแรกก่อนนะคะ Love make the difference พลังความรักจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงนะคะ นับจากนี้ไปมีพลังความรักเกิดขึ้นในหัวใจคุณ พลังความรักในชีวิตของเรานี้ ก็จะทำให้ทิศทางรูปแบบชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางใหม่ที่ดีงาม คุณจะรู้สึกถึงความ security ก็คือความมั่นคง แล้วก็ ความมีคุณค่าในตัวเองและในความรักความสัมพันธ์นะคะ ภาวะตื่นรู้นั่นเองนะ อีกใบนะคะ Express Love through Gifts คุณจะได้รับของขวัญนะคะ หรือคุณอาจจะให้ของขวัญคู่ของคุณก็ได้นะ คุณทั้งคู่จะมีของขวัญแทนใจซึ่งกันและกันนะคะ ชาวราศีพฤษภ อาจจะเป็นลักษณะข้อความหรืออะไรบางอย่างที่เป็นสัญลักษณ์ให้รู้ว่าสิ่งนี้แหละแทนใจของเราแทนความรักของเรานะคะ เหมือนจะมีการสื่อสารบอกกันในเรื่องของความรักอะประมาณนั้นเลย คุณสนใจเขา เขาสนใจคุณกลับมาอะไรประมาณนี้นะคะ ต่างฝ่ายต่างแบบแอบมอง แอบสนใจซึ่งกันและกันนะคะ ประมาณนั้นก็ได้ ขออีกใบ มาแล้ว โอ้โห consider your foundations เป็นสัญญาณของการสร้างบ้าน สร้างรากฐานความมั่นคงนะคะ พลังสวยมาก คุณทั้งคู่นะ คุณกับคนรักของคุณ สัญญาณเนี่ยจะสร้างความมั่นคงของครอบครัว คุณจะสร้างครอบครัว สร้างบ้านด้วยกัน สร้างชีวิตที่มีความอบอุ่นด้วยกันน่ะ ทั้งมีการลงหลักปักฐาน มีอะไรที่มั่นคงในชีวิตร่วมกันนะคะ พลังสวยมากเลยอ่ะ ผู้อ่านก็ขอให้ชาวราศีพฤษภทุกคนเลยนะคะ ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ คลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะ ที่ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคน รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ปลอดภัยและปลอดโรค แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ